อ่ะทักทายสบายดีและ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้เฮาจะได้เดินทางไปหาอยู่หากินก็ทุกคนเลยกระแดดอุกเอาอยู่เลยเฮาก็มีมาไปนํไปกันยักคืนไม่ได้ลักคืนได้มาเลยเอาไปเองเฮาเลยมาลักคืนเลยอ่ะมื้อนี้เฮาไปเดินทางไปก่อนไปหากินไปหาเลาะยามเบิ่งแหแลนเฮาบ่ได้ยามเฮิงเลย คือทางเฮาเดินทางไปหาอยู่หากินก็ ยังบ่ขอยังพบบ่พอยังเลย เฮาจะเดินทางเลาะไปยามเบิ่ง แหวเฮาเฮ็ดแหวไว้แต่หึงเลย เฮ็ดแหวสิเฮินแลน เฮาสิเลาะไปยามเบิ่งไปหาอยู่หากินเลาะไปเลยนะ สิได้ยังไงได้หรือบ่ได้ติดตามตอนทีหลังทุกคนเลยสิเดินทางไปหากินก่อน ไข่ละโงกออกนะเฮาหาพอได้กินได้แท้นี่ โคกแท้นี่เห็ดละโงกเคยออกนี่ เห็ดละโงกเคยเพาะเคยออก แต่เดี๋ยวนี้ผลยังพันลงหลายมันยังพันออก ทางเราเดินทางไปหาอยู่หากินนะ โอ้ เอาแนมไปคือเห็ดเห็ดภูขาวๆทุกคนไปเบิ่งก็เห็ดบ่ โอ้เห็ดลิง เห็ดบดแต่สองดอก ยังอ่อนอยู่เอาวะ บางทีเดี๋ยวหมูมันตื่มแกง แกงกินง่าย เอาจะเดินทางเลาะไปหาทุกคนใหม่ก่อน โคกแปะเนี่ยหากินกันง่ายค่อยไปไกลสบาย ค่อยเห็นไก่ เป็นเห็ดเป็นอย่างเขาค่อยไปเห็ดขาวๆย่างไปเชื่อเลย เพราะว่ามันแปลนดิ เจ้าจูดปลายานี่มันตายเบิดแล้วมันก็โป่งไหม้เลี้ยงงูเลี้ยงควายเชื่อเขาเห็ดนะ โอ้จุ่มกับผู้ เอาแนมไปค่อยเห็นคือเห็ด จึงใช้เห็ดขาวบ่เอาไปบุญบ่ โอ้เห็ดขาวนี่ทุกคนเลยนี่ เห็ดขาวมันก็ต้มโอ้น้อยอยู่ โอ้เฮาสิหาเห็ดนี่แหละมื้อแกงง่าย เห็ดขาวดอกนาทั้งหมดเลย โอ้ ดอกมันทุกคนเลย แต่ยังอยู่ต่อพวกกัน คือเราเดินทางไปหากินเราคบยังเอาอันนั้นนะคิดว่ากินเป็นนะ ของกินโบเบอร์ไม่เอาเลย เฮ็ดก็ตามสังกยามัน มาก็บ่พอแล่นบ่ให้เด็ดนี่ แกชื่อ แกแล่เฮ็ดขาวโอ้คักเลย แต่บ่ได้แล่นแกงเฮ็ดขาวเขาได้เลย เดินทางเขาเดินทางหากินตอนนี้เขาก็เขาดกอยู่ทุกคนเลย เขาอยู่โคกเลยจะเลาะบนเหนียวเขาก็ บางทีมันเล่นลงบางทีถือแล่น เอามาหอดเลยกุกเหนียวเล่นอยู่กุกนี่คืนมันเอาเห็ด คือแคบออมกู โบราณนะหลังนี่ก็โบราณเหนียว ตัวนี้ก็ยังโบราณอยู่เหนียว เล่นบ่ลง บ่มีเล่นบ่นกปีนี้ปีแล้วนี่เขาได้หลายเลย กกนี้ได้ ถ้าบงตกแลนที่ลงหลาย มันจะคือตอนนี้ยังบ่ทันถึงอยู่ จะเดินทางเลาะไปหาอยู่หากินต่อไปก่อน ตอนนี้ตอนเช้าเฮาหาอยู่หากินบ่พอได้แต่เห็ดขาวเฮาเลยทุกคนเลย เฮาจะหาทางไว้มือเถียงหน้าเฮาหาให้อยู่ให้กินก่อน ทำให้ท่านกระจายยันท่ากินข้าวถึงเฮานะเพราะเฮาก็ได้เห็ดขาวแล้วไปเดินทางมือก่อน ตอนนี้ก็เอาเดินทางมาถึงหน้ากระหอดแล้วทุกคนเลย ไม่ได้ไปช่วยเฮ็ด เอาหามาได้แหละ แกกินง่าย ถ้าเฮ็ดขาวเฮ็ดกระตันแกชิมกันเลยแล้วบ่มีของกิน ดอกมันใหญ่มันหนาแต่มันท่านแก่เด้ดอกมันใหญ่มันตีบมันก็ที่ขาวนะ มันหม้อแกงเห็ดไปก่อน พดเลยทุกคนเลยพดก็คอยไผ่บ่แห้ง ตอนนี้แกงเห็ดก็ชุกเลย ตักหากินข้าวกินน้ำเลยทุกคนเลย จากแกงเห็ดเอาชุกแล้วเราจะหากินข้าวกินน้ำก่อน มามาทุกคนมากินข้าวง่ายนำกันแกงเห็ดได้ แกงก็ฮ้อนแกงเห็ดก็ พระอำเย็นสองชั่วโมงแล้วมากินเถอะ อ่าอยู่บ้านนี้ บ่แซ่บอีตาว่าอยู่บ่แซ่บแกงแรงแกงแรงแซ่บ กินแกงเห็ด
เจ้าเอามาฮอต ตาเอ้ยมาฮอต
อ่ะบัดนี้เจ้าก็เฮากินข้าวกินน้ำยาก็ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่